ดูกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพช็อต ประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ คุณปูตินนะครับ มาที่จีนนะฮะ ก็ออกนอกประเทศไม่กี่ครั้งนะที่จะออกยอมออกนะครับ แต่ว่าสำหรับสีจิ้นผิงแล้วถือว่าเป็นคนสำคัญครับ แกต้องออกมานะครับ ก็ออกมานอกประเทศครับ ปูตินนะก็อยู่การประชุม summit นะกับท่านอื่นๆไปนะครับ แล้วก็ ออกมาเน้นย้ำนะ ก็คล้ายๆประกาศจุดยืนแบบเดียวกับจีนเลยเป๊ะเลยนะครับ เรื่องของ ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับในฉนวนกาซานะครับ แน่นอนแหละฝั่ง คุณปูตินเองเขาก็มีความสนิทกับอิหร่านอยู่พอสมควรนะครับอ่ะอันนี้ก็ Belt and Road Initiative นะครับมันชื่องานมันคืองานนี้นะ แต่ว่าปรากฏว่าไปคุยกันเรื่องสงครามกันเยอะนะครับ เป้าหมายหลักที่จีนประกาศนะครับ ผมสรุปมาให้นะฮะเมื่อวานก็จีนนะครับ บอกกับชาวโลกทุกคนว่าจีนจะเน้นเรื่องการลงทุน Big Data เอ ไอ E-commerce ฟังดีๆนะ New Energy นี่คือทิศทางที่จีนจะไป เพราะถ้าคุณอยากจะทำงานร่วมกับจีน นี่คือจุด ที่คุณควรทำ ใครจะไปจีน ใครจะไปหาโอกาสในจีน นี่คือธีมที่จีนจะไปอีกยาวๆเลยครับ อีก สิบ ปีอย่างน้อยนะครับ คือธีมนี้ Big Data เอ ไอ E-commerce New Energy นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จีนประกาศไว้ในงาน Belt and Road Initiative นะครับ เป็น High Tech Booth หมดเลยนะครับ Wealth and Opportunity uh, Promises for Partner อืม ประมาณนั้นนะฮะ มาดูกันนิดนึงฮะ ก็เป็นการเดือดเนื้อร้อนใจของฝั่งของทิมคุกนะ เมื่อวานลองรายงานไปแล้วว่ายอดขายไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า ในจีนนะครับ เทียบกันช็อตต่อช็อตแล้วแรกๆยอดขายประมาณชั่วโมงแรก สอง ชั่วโมงแรกก็เหมือนจะดีกว่า iPhone สิบสี่ นะครับ แต่ณวันนี้นะออกมาเป็นเดือนแล้ว ชัดเจนแล้วว่ายอดขายสู้ iPhone สิบสี่ ไม่ได้นะครับ ยอดขายตกลง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือดเนื้อร้อนใจกับทิมคุกเลยฮะ ทิมคุกบอกเฮ้ยทำไมยอดตกไปเยอะนะ แล้ว สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศจีนมันเยอะไงนะครับ ก็ปรากฏว่าบินไปฮะ visit the company third largest market cap นะครับ ไปเยือนทันทีนะ surprise visit to China นะครับ ก็ไปโผล่ที่จีนแบบ surprise นิดนึงนะครับ ก็คงจะไปกระตุ้นน่ะ ไปตุ้นยอดขายเนี่ย ไป ไปที่จีนไปไปถ่ายรูปไป influence นิดนึงนะ เผื่อยอดขายจะเพิ่มขึ้น iPhone สิบห้า นะ ก็ต้องยอมรับแหละว่า เออมันมันมันไม่แปลกอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันก็ต้องมีบางส่วนไหลมาหัวเว่ยนะครับ แน่นอนตอนออก iPhone สิบสี่ ตอนนั้นหัวเว่ยไม่ได้มีตัว เจ็ด นาโนอะไรแบบนี้นี่ แต่ตอนนี้มันออกมาตอนที่หัวเว่ยมี เจ็ด นาโน แน่นอนมันก็ต้องมีบางส่วนไหลไปที่หัวเว่ยนะครับ แต่ว่ามันไหลไปค่อนข้างเยอะไง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อก็เป็นห่วงนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงอย่างหนึ่งก็มีการเปิดตัวเกมใหม่นะที่พัฒนาโดย Tencent นะครับ ชื่อเอ่อ Honor of King นะนี่คือเกมใหม่นะ Honor of King เนี่ยเป็นเกมที่เอ่อ เอ่อ start ที่เฉิงตูนะครับ แล้วก็ขายใน Apple Store นะครับ แล้วก็มีความคาดหวังว่าเอ่อ Apple จะทำรายได้จากการโหลดดาวน์โหลดเกมนี้เยอะมากนะครับ เพราะ Apple เนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยไม่เคยเจาะตลาดเกม วันนี้ Apple เจาะตลาดเกมเต็มตัว แล้วก็เรียก ผู้พัฒนาเกมอย่าง Tencent นะเข้ามาแบบพัฒนาเกมให้นะฮะในตลาดจีนเนี่ย Honor of King เนี่ยก็คาดหวังว่าจะมีคนโหลดเยอะแยะ แล้วก็จะได้ ได้ยอด รายได้อะขึ้นมาพอสมควรนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด iPhone สิบห้า ยอดตกแบบนี้ก็เริ่มเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะว่าจะสูญเสียตลาดในจีนก็เลยต้องบินมานะทุกคนไม่ควรรอจนมันตกเยอะๆนะครับตกแบบนี้ ซี อี โอ ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วนะครับก็มา surprise visit ที่จีนนะแต่ก็ดูกันต่อไปครับว่ามันจะมาช่วยอะไรได้มากไหมนะฮะ ไป่ตู้ฮะ ไปตู้มีการอัปเกรดนะฮะ Ernie เอ ไอ นะครับก็มีการออกเราพูดอยู่แล้วนะว่า Ernie เอ ไอ ก็เทียบเท่า ChatGPT นั่นแหละก็มันคือ ChatGPT ของจีนนะครับ Ernie เอ ไอ เนี่ยถูกคาดหวังเอาไว้นะว่าจะทำผลงานได้เหมือน ChatGPT ของฝั่งอเมริกานะครับปรากฏว่า Ernie เอ ไอ ยังออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเวอร์ชันแรก ก็มีการออกมาออกมาพูดนะครับของ ซี อี โอ นะคุณหลี่นะไปตู้ที่ก็จะพัฒนาไอ้ ChatGPT สู้กันนั่นแหละนะครับแต่ว่าของจีนเราใช้ Ernie เอ ไอ นะฮะ ก็มีการ ออกมาบอกบอกว่าเวอร์ชันสี่ครับนะเวอร์ชันสี่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวใน Ernie เอ ไอ จะมีความใกล้เคียงกับ ChatGPT มากๆแล้วนะฮะโอ้ค่อนข้างมั่นใจนะว่า ในไม่ช้าเนี่ยสุดท้ายไอ้ตัว เอ ไอ ของจีนก็จะไม่ได้แพ้ของอเมริกา ก็จะเป็น generative เอ ไอ เอ่อ Intelligent Technology นะครับลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่าจีนจะทำได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับ เรื่องของไอ้ ChatGPT เนี่ยนะฮะ